ต่อไปนะครับมา สิกขาบทที่สี่เลยนะครับโอ้ยยิ่งยังไงสี่ห้าเราไม่ต้องอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับภิกษุณี ภิกษุณีสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับภิกษุณีแท้ไม่มีแล้วนะครับมันมีแต่ภิกษุณีเทียมภิกษุณีเนี่ยไม่ได้เขาต้องบวชจากสงฆ์สองฝ่าย คืออย่างแรกก็ต้องบวชจากภิกษุณีสงฆ์ก่อน แล้วก็มาบวชภิกษุสงฆ์นะครับ คืออย่างน้อยสุดต้องบวชจากภิกษุณีสงฆ์ ทีนี้ภิกษุณีสงฆ์มันไม่มีแล้วภิกษุณีแท้ดั้งเดิมไม่มีแล้วนะ มันหมดไปสมัยยุค
แต่แม่ชีครับ ภิกษุณีเป็นแม่ชีไม่ใช่
ลังกานะครับ ที่พวกทมิฬนะครับขึ้นมาเป็นใหญ่ในประเทศศรีลังกาเขาตามกวาดล้างพุทธศาสนาเขาสมัยก่อนเขาลังกาทวีปนะ พระราชานั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เลื่อมใสพุทธศาสนาเขาทีนี้แกขึ้นมาเป็นใหญ่ได้นะครับพ้นล้มพ้นล้มพระราชานะพระองค์นั้นนะครับแล้วขึ้นมาเป็นใหญ่ทีนี้กวาดล้างพระเณรเขาทำลายพุทธศาสนานะพระเณรก็ต้องหลบหนีเขานี้ภิกษุณีเนี่ยก็จะขาดสายไปช่วงนั้นนะครับช่วงนี้เขากวาดล้างนะนั่นแหละ นี่เขาทีนี้ไม่มีแล้วขาดสายตั้งแต่สมัยนั้นแล้วเขา
มีแต่แม่ชีเลยครับ
ที่มา มีแต่แม่ชีเขา แม่ชีเขาอะไรครับ
แม่ชีคนคนหัวนะครับ
ครับครับ
บวชได้บวชได้
ก็ได้ครับแม่ชีก็คือแม่ชีไม่ใช่พระไม่ใช่เณรไม่ใช่
ได้
เหรอ
ภิกษุณี
แม่ชีก็เป็นพระ
แม่ชีในของเรามาบวชกันเองครับก็คือเพื่อจะถือศีลเป็นอุบาสิกาคนหนึ่งแหละแต่ว่าถือศีลเคร่งครัดกับอุบาสิกาทั่วไปใช่ไหมเขาต้องการที่จะขัดเกลาคือเมื่อภิกษุณีไม่มีเนี่ยเขาต้องการเพศอะไรสักอย่างที่ได้ถือทำขัดเกลาใช่ไหมเข้ามาเป็นแม่ชีแทนนะครับอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะดีครับบางคนจะจะดึงดันไปภิกษุณีให้ได้อย่างนี้นะทั้งที่มันไม่ได้แล้วนะครับเพราะต้องบวชภิกษุณีก่อนภิกษุณีไม่มีแล้วจะบวชได้ยังไงจะเกิดขึ้นมาได้นอกจากมีพระนะครับ ตั้งแต่พระห้ารูปเพศกลับจากผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงเนี่ย <laughs> กับมีพระห้ารูปขึ้นมานะโหนอนตื่นขึ้นมากลายเป็นผู้หญิงเลยนะครับพระห้ารูปเป็นภิกษุณีไปเลยนะครับ แล้วพระห้ารูปก็บวชได้นะ
บวชเณรบวช
อ๋อพระในเพศกลับสมมุตินะครับมีพระในเมืองไทยเนี่ยนะครับรูปนะห้ารูป นะอยู่ดีๆเพศกลับกลายเป็นผู้หญิงนะครับขึ้นมาเนี่ยก็กลายเป็นภิกษุณีแล้ว แล้วมันก็ครบองค์ที่จะทำการบวชได้แล้วนะครับเนี่ยก็บวชให้ภิกษุณีเลย <laughs> บวชให้ผู้หญิงเลยนะ <laughs> นะนอกจากมีวิธีนี้ซึ่งมันไม่มีแล้วสมัยนี้ใช่ไหมอยู่ดีคนเพศกลับนี่นะครับสมัยก่อนมันมีนะครับ อันนี้มันมีเพศกลับพร้อมกันห้ารูป <laughs> มันมีได้กรณีกรณีเดียวเอาเรามาดูข้อสี่ว่าอย่างไง กลับมานะครับ ปฏิโมกข์แปลข้อสี่ ภิกษุรูปใดใช้ภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติให้ซักก็ดีย้อมก็ดีทุบก็ดีวิธีซักอย่างหนึ่งใช้ทุบเอาโดยไม่ต้องขยี้ปัจจุบันในประเทศยังมีทำอยู่ซึ่งจีวรเก่าของตนต้องอาบัติปาจิตตีย์ที่มีการเสียสละเป็นวินัยกรรมนี่ครับอันนี้จริงข้ามไปไวๆได้เลยนะภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติญาตินี่ก็คือเอาญาติเจ็ดชั่วโคตรนะครับ
พม่ายังมีทำอยู่
นับจากเราเนี่ยขึ้นไปเราไม่นับเรานะเราเป็นญาติของเราไม่ตัวเราเองเนี่ย <laughs> ตัวเราเองไม่ใช่ญาติตัวนี้ก็คือตัวเองนะครับนับขึ้นไปได้เจ็ดก็คือพ่อ ปู่ทวดใช่ไหมแล้วก็พ่อของทวดปู่ของทวดทวดของทวดแล้วก็พ่อของทวดของทวดอีกนั่นนะครับนับขึ้นไปได้เจ็ดนะครับ
ตัวของทวด
นับลงไปนะครับข้างล่างก็ได้เจ็ดก็คือลูก
หลาน
หลาน
เหลน
เหลน
ลูกเหลน
ลูกของลูกของเหลนหลานของเหลนเหลนของเหลน
เห็นหล้น
แล้วก็ลูกเหลนของเหลน
เหลนเหลนเหลน
<laughs> เนี่ยเขานับอย่างนี้เลยนะลงไปได้เจ็ดขึ้นไปได้เจ็ดนะครับ
ขอโอกาสขอโอกาสครับอันนี้อันนี้ฝ่ายฝ่ายพ่อใช่ไหมเนี่ย
เจ็ดชั่วโคตร อันนี้ทั้งจริงๆทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ครับ
อ๋อ
ทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ครับขึ้นเจ็ดลงเจ็ดอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ถ้าเป็นลูกน้องสาวเหรอครับได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ลูกน้องสาวอย่างนี้
ก็ได้สิเขาเนี่ยเขา
ได้เหมือนกันเนาะ
เนี่ยคือไม่ใช่ตัวเราอย่างเดียวนะคือเชื้อสายบุตรธิดาของชนเหล่านั้นครับ
น้ำเชื่อเดียวกันเนาะ เชื่อน้ำเชื่อ
เป็นเลือดเดียวกัน
นะ
โคตรเดียวกัน
เชื้อสายข้อเดียวกันนะครับ
โคตรโคตร
มัน
ขอโอกาสครับอาจารย์ลูกลูกพี่ชายได้ไหม
พี่ ได้หมดนะครับ
ได้หมดแล้ว
อ๋อ
ได้หมดแหละ
ลูกลูกพี่พี่ชายน้องชายลูกพี่สาวน้องสาวได้หมดนะครับลุงป้าน้าอานะครับหลานเนี่ยหล้นเหลนนะครับเชื้อสายบุตรธิดาเนี่ยนะเชื้อสายบุตรธิดานะครับเป็นบรรดาจิตชั่วโคตรนะครับไม่มีปัญหานะครับ
ญาติพี่น้องเขาละ
เรามีพี่สาวพี่ชาย
ครับ
น้องสาวน้องชายนะครับทีนี้ถ้าพูดถึงพี่ก่อนเรามีพี่สาวนะครับพี่สาวเนี่ยเป็นญาติของเราถูกต้องไหมครับ
ครับ
ได้พี่เขยพี่เขยนี่ไม่ใช่ญาติ
ไม่ไม่ไม่นับไม่นับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ญาติ
ที่เคยไม่นับ
อ่า
แต่ถ้านะครับเอ่อเขามีลูกออกมา
อ่า
ลูกนี่เป็นหลานเราเป็นญาติของเราครับ
ครับ
ใช่ใช่
พวกเขยพวกสะใภ้นี่ไม่ใช่ญาติครับ
ไม่ไม่นับไม่นับ
ไม่นับไม่นับ
ไม่นับออกมาเป็นญาติ
นอกจากว่าในเครือญาติแต่งงานกันเองนั่นน่ะ
สายเลือด
มันถึงจะเป็นเออครับ
สายเลือด
เลือดนอกจากสายเลือด
ใช่ครับสายเลือดเนี่ย
เงาเลือด
อืมหลานมันเป็นนะแต่เขยกับสะใภ้ไม่เป็นนะครับ
เออ
เออเขา อย่างนี้นะ
ไม่รู้ไม่รู้สมมติได้อ่าน
หลานเป็นนะหลานเป็นนะ
ครับ หลานเป็นถ้ามีปัญหาหลอกขอได้
หลานเป็น
แล้วเราเป็นไหม
เลยนะ
พอพี่เคยแล้วยุ่งเลยนะ
แต่แต่พี่นางไม่เป็น
ครับ อ๋อ
พี่ชายเรามีพี่สะใภ้
นะ
อ๋อพี่สะใภ้ไม่
พี่นาง
เป็น
เป็นครับ
พี่นางก็เป็น
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นครับไม่เป็นครับ
สะใภ้ไม่เป็น
ครับ
พี่สะใภ้
พี่สะใภ้ไม่เป็น
น้าสะใภ้น้าเขยอะไรเนี่ยนะครับ
สรุปมีสายเลือดเดียวกัน
ลุงนะอ่าพวกสะใภ้พวกเขยทั้งหลายแหละนะครับ
เออ อืม
อ๋อไม่เป็นไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่
อย่างนี้นะเอาว่านี่นำญาติกันแล้วสุดๆนั่งขึ้นทั้งร่องนะครับทั้งพ่อทั้งแม่แล้วไม่ใช่สักคืน <laughs> สักคนเลยนะครับอันนี้ใช้ซักไม่ได้ นี่ภิกษุนำไปใช้ให้ซักนะครับให้ย้อมหรือว่าให้ทุบนะครับเนี่ยถ้าบอกวิธีทุบสมัยแต่ก่อนเขามีเดี๋ยวว่าประเทศพม่าประเทศไทยก็ยังมีสมัยแต่ก่อนนู่นนะครับนานนะแต่ประเทศพม่าเขาว่าสมัยนี้ยังมี แต่สมัยที่เขาอาจารย์ได้ทำหนังสือเนี่ยก็ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับที่ทำหนังสือได้ไม่ได้ทำถึงยี่สิบปีหรือยังตั้งแต่ผมเป็นเนรเนี่ย โอ้นี่เกือบถึงนะ ยี่สิบกว่าปีนะครับเกือบยี่สิบปีนะอาจจะยี่สิบปีนะหนังสือเล่มนี้นะอันนี้ซีล็อกมาเฉยๆนะครับเนี่ยนะทำไมนะเพราะว่าประเทศพม่าเนี่ยเขาล้าหลังกว่าไทยห้าสิบปีนะครับ นี่นะเขาล้าล้าหลังกว่าไทยห้าสิบปีนะครับแล้วยังมีอยู่วิธีการทุบโดยไม่ต้องใช้มือสร้างนะครับใช้มือขยี้ใช้ทุบเอาผมถ้าพูดถึงคนไทยสมัยอะไรใช้เครื่องไปเราทันสมัย
เกิดแล้ว
พม่ายังทุบอยู่นะครับที่บางที่นะ
ดูหนังจีนก็ทุบอยู่ครับ
ถ้าชน อ๋อเอาไหน
ดูหนังภาพยนตร์จีนครับ
หนังสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนนะแต่สมัยนี้นะครับแม้มือเขายังไม่ใช้บางที่ ใช้เครื่องแล้วนะครับแต่เนี่ย ซึ่งจีวรเก่าจีวรเก่าหมายถึงว่าผ้าที่เราใช้แล้วนะครับนะใช้แล้วเอามานุ่งเอามาห่มนะครับเอามาปูนอนหรือแม้ว่าเดินทางไกลเอามาคลุมหัวเนี่ยนะหรือแม้แต่ถ้าบอกว่ามุ่งจะใช้สอยเอามาผ้าบาด เฉยๆนะครับแต่มุ่งที่จะใช้สอยอาจจะกันลมกันแดดอะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าเราไม่ได้มุ่งใช้สอยนะครับมุ่งที่จะถือไปอย่างเงี้ยยังไม่ชื่อว่าใช้สอยนะครับยังไม่ชื่อว่าผ้าเก่า เป็นผ้าเก่าเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราใช้มานานแล้ว ถึงแม้ว่าเพิ่งจะได้มาใหม่ๆนะครับแต่เราได้ใช้แล้วสักครั้งหนึ่ง เป็นนุ่งห่มแม้แต่ว่าผ้าบาทมุ่งใช้สอยอย่างนี้นะถือว่าเป็นผ้าเก่าหมดเลยนะครับนะแล้วก็ไปใช้ภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาตินะครับให้ซักให้เนี่ย ถ้าเราใช้ทั้งสามอย่างเลยนะครับทั้งซักทั้งย้อมทั้งทุบนะครับท่านจะปาแบบปาจิตตีแค่ข้อเดียว นะครับอีกสองกรณีถ้าปาแบบทุกกฎอย่างนี้นะ จะไม่ปาบัตินิสิกยปาจิตตีนะครับทั้งสามกรณีนะครับ ถ้ามันเป็นปาจิตตีนะ นี่ที่ปาจิตตีสามกรณีนะผ้าผืนเดียวกันเนี่ยเป็นนิสกีสามรอบเราจะทำยังไงเราจะต้องมาสละกันสามรอบ ไม่มีถ้าบอกไม่มีหรอกท่านก็เลยปรับมันนิสกีแค่รอบเดียวเขาอีกสองอย่างก็จะปรับเป็นทุกกฎเนี่ย ถ้าปรับไปนิสกีไปตีสามครั้งก็ต้องมาสละกันสามรอบ ไม่มีเลย เนี่ยถ้าว่าผิดสองสองอย่างใช่ไหมก็ปรับนิสกีอย่างหนึ่งอย่างก็เป็นทุกกฎผิดอันเดียวก็เป็นนิสกีไปตีนะครับนี้ จีวรเก่าของตนนะครับเนี่ยซักแล้วตอนที่เขากำลังทำปาบัติทุกกฎก่อนนะครับพอทำเสร็จนะถึงจะต้องอาบัติไปตีนะครับที่มีการเสียสละเป็นวินัยกรรม ดูองค์ครับ
สิกขาบทที่สี่
ครับสิกขาบทที่สี่ปุราณจีวรสิกขาบทว่าด้วยการใช้ภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติให้ซักย้อมหรือทุบจีวรเก่าอาบัติมีองค์สามหนึ่งเป็นจีวรเก่าหมายถึงจีวรที่ภิกษุใช้สอยแล้วสองภิกษุ อยู่ในอุปจาระระยะสิบสองศอกใช้ภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติคือถ้าเราอยู่ไกลเกินนี้นะไม่เป็นไร เราอยู่ไกลเกินนี้ฝากสามเณรสามเณรีให้เอาไปให้ภิกษุณีซักให้ไม่เป็นไรครับ
สองศอก
อันนี้ก็อยู่ในระยะนี้ใช้ระยะนี้ถึงจะเป็นอาบัติ สามภิกษุณีนั้นทำการซักเป็นต้นนะครับเอาจนเสร็จนะขณะที่เขาทำไปทุกกฎพอซักเสร็จถือเป็นนิสกิปายตีครับ อานาบัติมีเจ็ดหนึ่งภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติซึ่งเป็นเพื่อนกับภิกษุณีผู้เป็นญาติซักให้เองโดยที่ภิกษุไม่ได้บอกให้ซักสองใช้ให้ซักจีวรที่ยังไม่ได้ใช้สอยสามใช้ให้ซักบริขารอย่างอื่นเว้นจีวรสี่ใช้สิกขามานาให้ซักห้าใช้สามเณรีให้ซักหกวิกลจริตเจ็ดอาทิกัมมิกาครับเป็นอย่างนี้นะ ภิกษุผู้ภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาตินะครับเราไม่ได้ใช้เขาซักให้เองไม่มีปัญหาหรอกจะเป็นเพื่อนกับภิกษุณีญาติเราหรือไม่ได้เป็นเพื่อนก็แล้วแต่นะแต่ถ้าอาสาจะมาซักให้เองเลยไม่มีปัญหานะครับ เห็นไหมที่สองเนี่ยใช้ซักจีวรที่ยังไม่ได้ใช้สอยเรายังไม่ได้ใช้ในผ้าใหม่ๆเลยนะครับหรือเพิ่งซักเสร็จเก็บไว้เฉยๆเนี่ยนะไม่มีปัญหานะครับใช้ซักบริขารอย่างอื่นเว้นจีวร เว้นจีวรนะครับอะไรนะ มันจะมีบางอย่างนี่ก็ซักไม่ได้นะผ้าปูนั่งปูนอนนี่ก็ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ
ทำไมมันยกเว้นนะอาจารย์
ครับ ผ้าเอาเฉพาะจีวรนี่อย่างนี้นะครับ อันนี้นะถ้าเป็นนะครับผ้านิสีสนะกับผ้าปูนอนนี่ก็ยังไม่ได้นะ
อืม
ยังเป็นอาบัติทุกกฎนะครับ ถ้าเป็นจีวรเนี่ยไตรจีวรเนี่ยเป็นนี่คิดไปอีกดีเลย ผ้าปูนั่งกับผ้าปูนอนนี่ก็ยังเสี่ยงเกิดมีเปื้อนน้ำอสุจิขึ้นมาเนี่ย
ใช่
ไม่ได้
โอ้
นะครับปูนั่งปูนอนเนี่ยก็ให้ซักไม่ได้อาบัติเบาลงเป็นทุกกฎ แต่ที่ไม่เป็นอาบัติเลยนะครับก็จะเป็นพวกอะไรล่ะบริขารอื่นๆนะครับมีถุงใส่รองเท้าถลกบาตร ผ้าสะพายบานะครับไอ้ถลกบาตรนะครับอังสะนะอะไรนะคดเอวฟูกเตียงฟูกต่างเสืออ่อนเป็นต้นนี่ไม่เป็นอาบัติเลยครับ นะใช้สิกขามานาสามเณรีใช้อุบาสิกาไม่มีปัญหานะครับใช้อุบาสิกาซักให้ก็ได้เอาภิกษุณีอย่างเดียววิกลจริตอาทิกรรมิกะนะครับโอเค